ขยับครับกัดนะ กัด ไอปลานะ ยางที่มันดีนะฮะใส่ปลา หลุด สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเหมือนเคยนะฮะตีมันดีก็ไม่ได้ลงตกปลานานนะ วันนี้ เขาปล่อยระดับน้ำในอ่าวลงนะแล้วก็มีฝนลงมา2 วัน นะครับก็เลยจะมาลองดูนะฮะว่าปลามันจะกัดไหม ปกติที่ไม่ได้ลงก็คือช่วงนี้ทำงานนะฮะไม่ค่อยมีเวลา นะครับ ก็นี่ฮะชุดอุปกรณ์ที่ใช้นะ เป็นคัน โทเน็กนะฮะของลูมิดนะครับผม แล้วก็คันนี้เป็น คันลูมิดเมกะเกมนะฮะลอกเป็นลอกลินนะ ผม สายที่ใช้นะฮะก็เป็นสายของเรียวโกะ GT นะฮะสายช็อคกับคันนี้นะจะเป็นซีกัวนะฮะอีกคันหนึ่งจะเป็นโยซารินะ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะฮะวันนี้ที่ใช้ก็จะใช้กบยางที่มันดี นะฮะ แล้วก็ ที่ใช้อีกตัวหนึ่งสำหรับเท็กซัสนะฮะก็จะเป็นปลายางกัดแยบนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เราก็ไปลองดูดูว่าจะมีผลงานไหม นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะกับวัน ตกปลาช่อนวันนี้นะหลังฝนตก2 วันนะลูกปลาลอยเต็มเลยนะ วันก่อนมีน้องๆบอกนะครับว่าปลานิลไซส์ใหญ่ ลอยนะฝนตก ปกติที่นี่ไซส์ใหญ่ยังไม่ค่อยลอยนะ ก็เลยไม่ได้เข้ามาดู ไปเดี๋ยวไปดูผลงานครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหม ก็เหยื่อที่ใช้นะฮะจะเป็นเนี่ยลองด้วยกบยางก่อนนะฮะ กบยางตีมันดีนะตัวเบ็ด BKK นะฮะ ใบ หลิวเป็นใบหลิวทรงมะเฟืองนะครับมีเซาะร่องด้วยนะฮะ ลูกหมุนหน้าหลังเป็น V-Bad นะดูพอนกบินลูกปลากระพือเต็มเลย มันไม่มีไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวต้องเซ็ตลอกก่อนครับไม่ได้ตกนาน จะเป็นเดือนนะครับที่ผมไม่ได้เข้าเลยนะ ไม่ได้เข้าอ่าวเลยที่นี่จะเรียกว่าอ่าวนะ ตอนนี้เข้ามาสายด้วยนะมัวแต่หากุญแจเรือ ไม่หยิบตกสักนานจนไม่รู้ว่ากุญแจเรืออยู่ไหน ขยับครับ ขยับครับกัด กัด สายใหญ่ด้วยนะ เรือก็หมุน สายสวยเลยนะตัวนี้ จะได้ตัวไหมมาคาบอยู่กับเหล็กหรือไงไม่รู้ ตามมาจากฝั่งมาใส่เต็มเลยนะ โอ้โหใส่ โอ้โหตัวนี้ไซส์โลกว่า ไซส์โลกว่าเลยนะหัวเบ้อเร่อเลยนะแต่จะผอมไม่หน่อย ตัว กัดกบยางตีมันดีนะฮะ สีส้มนะฮะเต็มปากเลยนะฮะตัวเบ็ด BKK นะฮะดูปากมันเริ่ม แรง สุด แรง เกินโลครึ่งแน่ครับตัวนี้ ตัวครับ โอ้โหสาย เป็นสายเลียวโกะนะครับผม คัน โพเน็กนะฮะ สู้สายป่านะ ยางที่มันดีนะฮะสายป่า ยาวเหยียดเลยนะตัวนี้ โอ้โห กับคันนี้นะโพเน็ก นะฮะ ลูมิดเมกะเกมฮะ สาย PE เป็นสาย PE เลียวโกะนะฮะสายช็อคโยสลีนะฮะ1.8 1.855นะฮะไซส์นี้1.855นะฮะ หักลบ gripper ก็น่าจะประมาณ 1.7 อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมาดูเหยื่อกันฮะ ตัวนี้ไซส์เกินโลครึ่งนี้ที่มันอ้วนๆเต็มทรงนะผมว่ามี2 โลนะนี่มันผอมนะ เนี่ยผอมไม่หน่อยแต่หัวมันใหญ่มาก โอ้โหตามาใส่แบบเต็มคำ เนี่ยกบยางตีมันดีนะตัวเบ็ด BKK นะฮะ เนี่ยน้ำยางที่ผมใช้นะมีความนุ่มประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ใบหลิวเป็นใบหลิวทรงมะเฟืองซอสล่องนะฮะ ลูกหมุนหน้าหลังเป็น V-Bass นะครับผม ใส่ป่าใส่แบบนี้นะ เบ็ดไม่เกี่ยวเข้าเงี่ยง เอามึง โอ้บินมาติดเบ็ดอีกเวนเอ้ย สายพันอีก ย่างซะดีไหมเนี่ยมึงเนี่ย อย่า แม่ บินมาติดอีก ไป ไป เปลี่ยนมาเล่น เหยื่อใต้น้ำบ้างนะฮะก็จะเล่นเท็กซัสนะครับ เป็นปลายางกันแก๊บนะฮะกับตัวเบ็ด วีแบท นะเบอร์ 2 อุ๊ย หลุด กระชากไปเลยฮะ ไปอย่างกันแก็บนะฮะ ใสสวยอยู่ ชากเหยื่อเลยนะฮะ นึกว่าจะปล่อยซะแล้วนะ นึกว่าจะคาย ขานอบหลุดไปเลยนะวัดไม่อย่างนี้เนี่ย มันเข้ายังไงวะ หลุดได้ไงวะ เล่นสตุกใจ ยา ยายา ขึ้นไปข้างบนค่อยไปหา ควงไขอีกที ขาดไปแล้วนะใบยางกันแก๊ปขาวหางเขียว นึกว่าจะปล่อยแล้วมันกระชาก เนี่ยใส่ได้นะ กับ ลอกลินนะฮะ สาย เลียวโกะ GT นะครับผมสายชอบเป็นซีกัวนะฮะตัวนี้ คันเป็นคันลูมิด เมกะเกมนะฮะเวท 42 นะครับ ในตอนจังหวะที่ถ่ายอยู่เนี้ยมันก็ไม่กัดพอพักกล้องนะ กัดกระชากออกไปเลยนะฮะ ถ่ายรูปนะครับ อ้วนอยู่นะตัวนี้ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะเนี่ยกับปลายางกันแก๊บนะกัดหางขาดไปแล้วนะ ใครจะเป็นขาวหางเขียวนะฮะ นี่ฮะ ขาวหางเขียวนะฮะปลายางกันแก๊บ3 นิ้วนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นตะกั่วทางสเตนนะฮะตัวเบ็ด เป็นของ วีแบทนะฮะ ตัวเบ็ดเป็น V-Bass เบอร์ 2นะฮะสำหรับเท็กซัสนะฮะ สายเป็นเรียวโกะนะฮะ ส่วนสายช็อคที่ใช้นะ ก็จะเป็นสายของเนี่ยฮะสี่กัว นะครับ 2.5 นะอันนี้ยาว 15 เมตรนะฮะอันนี้เป็นสายญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ สายญี่ปุ่นแท้ๆในราคาที่ ย่อมเยานะฮะ เป็นสายญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะข้างหลังนี่ เป็นตัวหนังสือญี่ปุ่นเลยนะฮะ สนใจก็กด ได้นะฮะส่วนตะกั่วนี่ใช้เป็นตะกั่วทางสเตนนะฮะ โชว์ผลงานเท็กซัสนะกับปลายางกันแก๊ปนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนถ่ายรูปนะจะดิ้นอีกแล้ว นะฮะ เอาฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะกับ เท็กซัสปลาช่อนนะครับพอสายหน่อยแล้วก็มาเท็กซัสนะฮะ ก็กัด กระชากไปเลยนะฮะคันที่ใช้ก็เป็นลูมิดเม็กเกมนะฮะ ส่วนเหยื่อก็เป็นเนี่ย กันแก๊ปนะฮะ ชุดอุปกรณ์ที่ใช้นะฮะ รอกลิน นะครับตัวที่2นะฮะที่ได้ของวันนี้นะ เราหลบแดดนะช่วงนี้แดดแรงนะฮะตีตอนเช้าวันนี้ลงมาสายนะหากุญแจเรือไม่เจอ ตัวสอง โอ้โหไซส์ไงเพื่อ ไซส์ผิดกันเลยนะฮะ ไอตัวใหญ่ตัวนั้นนะ คนละไซส์เลย แต่ก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าไซส์สวยอยู่นะฮะ ไซส์กำลังกินนะฮะ ผลงานต่อ นะฮะ กระจุยฮะหางขาด ปลายางกันแกบ หลายตัวแล้วนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ว่าปลาตัวเดียวแล้วหางจะขาดนะดูจากเหยื่อนะผมได้จากเหยื่อตัวนี้มาหลายตัวแล้วนะฮะ พุนไปหมดแล้ว ครับก็เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งแล้วนะฮะวันนี้ก็พอแล้วสำหรับวันนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งสายแดดยิ่งร้อนนะฮะ ก็ช่วงแดดร้อนๆช่วงนี้ก็อย่ายืนตกปลากลางแดดหรือ ตกปลากลางแดดนานๆนะฮะ ก็อาจจะเป็นฮีทสโตรกได้ช่วงนี้ก็ ตุยกันไปหลายคนแล้วนะฮะที่ออกข่าวนะฮะก็ ไงเป็นห่วงเพื่อนๆนักตกปลาด้วยกันนะฮะ ก็อย่าตกปลากลางแดดนานอย่าฝืนอะไรนะฮะถ้ารู้สึกตัวว่า ตัวเองเริ่มเหงื่อไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นอาการของฮีทสโตรกนะให้เข้าที่ร่ม แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะฮะหาน้ำเย็นติดไว้ก็ดีนะมีน้ำแข็งก็ประคบไป นะฮะส่วนวันนี้ผลงานวันนี้เราก็ได้2แต้มนะฮะปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวก็ไซส์ประมาณเกือบโล นะฮะประมาณ 8-9 ขีดได้ ก็ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะเป็นคันเป็นอะไรก็อย่างที่ผมลงกันไปนะฮะ ที่ผมลงไปแล้วนะฮะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็ ฝาก เพื่อนๆรับชมคลิปนี้ ติชมกันได้นะฮะส่วนปลาที่ได้วันนี้นะ2ตัวก็เดี๋ยวจะให้แม่เขาเอาไปขายนะฮะ ถ้าขายไม่ได้เราก็จะทำกับข้าวกินนะครับผม ยังไง ก็ลากันเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นานแล้วนะ2 เดือนได้นะฮะ ก็ ทำงานจริงๆก็มีคลิปอยู่นะฮะแต่ไม่มีเวลาตัดนะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะฮะคลิปหน้า กับตีมันส์ดีวันนี้ก็สวัสดีแล้วพบกันใหม่ครับผม